ได้เวลาฟังธรรมก่อนที่เราจะสวดบทมหาจักรพรรดินั่นเองพี่กุ้งสวดไปก็มีภารกิจหลุดไปนั่นเองก็ถือว่า เราก็เป็นตัวแทนหรือว่าทำทุกวันนั่นเอง แทนการสวดมนต์แทนการเทศน์อบรมญาติโยมอบรมเราท่านทั้งหลายให้เกิดความตั้งมั่นให้เกิดความ สุขความสงบความร่มเย็นมีความรู้มี วิชาของพระพุทธเจ้านั่นเองถ้าเรามีวิชาแล้วอวิชชาก็จะหมดไป ถ้าเรามีอวิชชามากวิชาก็จะหมดไปเรื่อยๆนั่นเองฉะนั้นเราต้องเพิ่มบุญเพิ่มกุศลเพิ่มบารมีเพิ่มวิชาให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเองถ้าเรามีวิชา ของพระพุทธเจ้ามากเท่าไหร่กิเลสมันก็น้อยไปเรื่อยๆถ้าธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าน้อยไปเรื่อยๆกิเลสก็มากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองฉะนั้นดีชั่ว ก็อยู่ที่ตัวทำ เราท่านทั้งหลายจะไปสูงจะไปต่ำก็อยู่ที่การทำจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่อย่างวันนี้ญาติธรรม โยมพี่โยมน้องโยมเพื่อนก็มาร่วมกันถวายปัจจัย ถวายภัตตาหารถวายอะไรอยู่นอกรูปเหล่านั่นเองก็ถือว่าได้มีบุญสัมพันธ์กันเมื่อวานก็มาถวายวันนี้ก็มาถวายอีกนั่นเองเขามีโอกาสมา ประพฤติปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเมืองนะก็บากบั่นขนขวายขึ้นมา ได้ถวายข้าวถวายอาหารถวายปัจจัยแก่พระภิกษุที่อยู่บนหลุบเหลาหลุบหวายหลุบศิวิลี อยู่สามหลุบนั่นเองก็ถือว่าเราเป็นญาติทางติธรรม ถึงเราไม่เป็นญาติทางสายเลือดก็ตามเป็นญาติที่ทำคุณงามความดี พากันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญเราก็จะมีบุญกุศลไปเรื่อยๆนั่นเอง เรื่อยๆแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ศรัทธาพละอินทรีย์พละก็จะเกิดขึ้นนั่นเองศรัทธาวิยะสติสมาธิปัญญา คือว่า ความเป็นใหญ่นั่นเองอินทรีย์คือความเป็นใหญ่พละคือพลังนั่นเองพลังแห่งการสร้างคุณงามความดีการเกื้อหนุนการเกื้อกูลไปสู่มนุษย์สมบัติ เพื่อจะไปสวรรค์สมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันเราท่านทั้งหลายยินดีได้โดยยากนั่นเองถึงคนอื่นไม่ยินดีให้เรายินดี ถึงเขาไม่อยากได้ให้เราอยากได้นั่นเองอยากได้ความสงบความระงับเพราะว่าโลกนี้มันเป็นของคู่ของหมู่ของคณะของมึงทีกูทีอยู่เรื่อยมันเลยไม่สงบไม่ระงับสักที แต่ถ้าเรามีธรรมะในจิตใจ เราก็มีความสงบความระงับจากบาปอกุศลธรรม ทั้งหลายไปเรื่อยๆนั่นเองถ้าคนอื่นไม่ระงับเราต้องระงับคนอื่นวุ่นวายเราไม่วุ่นวาย หาความสุขให้ได้นั่นเองหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้